วันนี้เราจะมาดูเขาร้องเพลงกันนะครับ
แล้วเราบอกรักเธอแกก็รักนะ
ร้องเลยครับ ร้องเลยครับ นี่คือเพลงคริสต์มาสที่มันร้องนะครับ
นะ
เริ่มร้องเลยนะครับ เริ่มเลย
That is on the snow,
มันรู้ได้ไงวะ เริ่มเลย มันรู้ได้ไงวะ
On the way,
แปลกละ แปลกละ
so I can't for me.
มันสะกดจิตหรือเปล่าวะ
There is the bright.
ใครฟังดีๆนะครับ จะได้ยินเสียงดนตรี แปลว่ามันร้องไม่เป็น มันดูโน้ตร้องเอา วันนี้เราจะมาสอนร้องเพลงกันนะครับ เกม Free Fire ฮาๆ เดี๋ยวกลัวมันจะไม่เข้าธีมมันนะ ผมจะไม่พูดแล้วกันเพื่อเป็นการรับฟังเพลงอย่างสมใจ ผมจะปล่อยแล้วกันนั้นผมจะไม่พูด ฟังเพลงให้สนุกแล้วกันนะครับ
เสร็จแล้ว
โอเค จบคลิปครับ